สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BMW นะฮะ ตัว สามสองศูนย์ ดี นะฮะ ตัวนี้เป็น e เก้าสิบ นะครับ มีปัญหาคือกระจกไฟฟ้าด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ลงแล้วไม่ขึ้นเลยฮะ แบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นก็จะค้างอยู่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารื้อแผงประตูดูกันนะครับว่า อาการ นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยการแกะพลาสติกนะครับ ที่ครอบด้านข้างออกนะฮะ ตามที่ช่างกำลังขันน็อตอยู่นะฮะ ใช้ประแจปากจีบนะครับ นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูไปเลยนะฮะ ครอบก้านมีไหมครับ ตรงครอบก้านมีไหม ลองดูดิ
ไม่มี
อ่า ครอบก้านไม่มีนะครับ สำหรับ ลองดูดีนะฮะ มีซ่อนอยู่ในมือเปิด มือดึงไหม อ่า ตัวนี้มีทั้งหมดสามด้านนะครับ ตัวก้านมือดึงด้านขวาน่าจะไม่มีสังเกตดูนะฮะ ด้านหน้าขวาจะไม่มี มันจะมีน็อตซ่อนอยู่นะตัวนี้ เราจะเห็นว่ามีน็อตซ่อนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างกำลังทำการเอาออกมานะครับ โอเคครับ อันนี้มันจะกดทับยางรีดน้ำอยู่นะฮะ เดี๋ยวช่างกำลังดึงออกมา โอเค โอเคครับ เดี๋ยวปลดตรงนี้ฮะ เราจะเห็นว่ามีเดือยพลาสติกสีขาวนะฮะล็อกอยู่ ช่างกำลังทำการปลดล็อกนะครับ โอเคครับ แล้วก็ปลดล็อกสวิตช์กระจกไฟฟ้าออกมาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าด้านใน อะไรเสียหายบ้างถึงมอเตอร์ ไม่สามารถนำกระจกขึ้นมาได้นะครับ จะเป็นที่มอเตอร์หรือเป็นที่สลิงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หรือเป็นที่เฟืองนะครับ นี่เป็นโฟมกันฝุ่นนะฮะ เดี๋ยวเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องเอากลับ ไปที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นอย่า อย่าฉีกนะครับ นี่ฮะเราจะเห็นแล้วนะฮะ มอเตอร์ยังคงทำงาน นะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองจะกดสวิตช์ดูนะฮะ จะดูว่าอะไรเสียนะครับ ฟังจากเสียงมอเตอร์ยังทำงานอยู่นะฮะ เดี๋ยวช่างใส่สวิตช์ครับ โอเคนะครับช่างเสียบสวิตช์แล้วนะครับเดี๋ยวจะ ให้ไป on กุญแจแป๊บนึงครับ โอเคนะครับเดี๋ยวช่าง on กุญแจแล้วครับ ทดสอบนะฮะได้ยินไหมฮะสลิงขาดนะครับสรุป เราจะเห็นว่าสลิงขาดแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราต้องถอดออกมาทำการแก้ไขมอเตอร์ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ครับ
โอเคครับหลังจากที่เราถอดมาเราจะเจอนะครับปัญหาก็คือตัวนี่ฮะเฟืองสลิงนี้เสียหายนะครับ แต่ตัวมอเตอร์ยังคงใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ชุดห้าสายนะครับนี่ฮะ ตัวเฟืองมอเตอร์ยังดีนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดมีแต่เฟืองสลิงตัวนี้มีปัญหาเดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนสลิงใหม่นะครับเดี๋ยวเรารอชมคลิปต่อไปครับ โอเคครับสำหรับ BMW e เก้าสิบ นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองยกแล้วเรียบร้อยนะฮะตัวนี้กระจกกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างกำลังประกอบนะฮะให้ช่าง test ให้ดูครับ กดลงครับนะฮะจกลงนะฮะ ขึ้นครับ นี่ครับ ใช้งานได้ auto ทำงานไหมครับหรือว่าไม่มี auto ตัวนี้
นี่ไม่มีออโต้
อันนี้ไม่มี auto นะฮะสำหรับ e เก้าสิบ นะฮะเดี๋ยวผมจะกดจากตัว control ด้านหน้านะครับ เนี่ยลงมาแล้วฮะ control ด้านหน้านะประตูหน้านะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยเลยนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้ BMW e เก้าสิบ อยู่นะฮะมีปัญหาเรื่องเฟืองยกนะครับหรือมอเตอร์ กระจกไฟฟ้านะครับหรือระบบไฟฟ้าสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ